พร เวชกาญจนวิไล อายุหกสิบห้าปี
ปัญหาคือสุขภาพเด็กแท้งสามคนครับ
อ้าว สุขภาพมีตรงไหนที่ไม่ดี
ไหนอะ
คือมันจะปวดปวดขาข้างเนี้ย
ปวดขาข้างขวา
แล้วก็หัวไหล่
หัวเข่าอ่า แท้งสามคน หัวเข่าไม่ดี ท่านเทวดาเป็นเพราะเด็กอย่างเดียวหรือเปล่า
ถ้ามีเด็กไม่ต้องสงสัยท่าน คงมีเกี่ยวข้องกันมากเลยหนา เพราะเด็กนั่นแหละคือตัวปัญหาครา นั่นแหละหนาให้เจ็บและจนเอ่ย
ทั้งเจ็บทั้งจนทั้งปวดหัวปวดใจก็ด้วยดวงวิญญาณเด็กทั้งหลาย
ใช่แล้วใช่เลยนั่นหนา เพราะหนูไม่ต้องการให้เขามีความสุขค่ะ เพราะหนูหนาก็ไม่สุขเช่นกันเอ่ย หนูยังทุกข์หนูยังร้อนหนูยังหนาว หนูยังหิวข้าวหิวน้ำอยู่เลย หนูก็อยากให้เขาทุกข์เหมือนหนูบ้าง หนูอยากให้เขาอ้างว้างเช่นหนูบ้างนั่นแหละ หนูไม่อยากให้เขามีสุข อยากให้เขามีแต่ทุกข์อยู่ในใจแล
เธอก็มีปัญหาทุกข์ทรมานไม่สบายใจ เพราะความต้องการของเขาเป็นแบบนี้อ่าแก้ไหม ก็เคลียร์ไปเลยหนึ่งสามคนไปเลยใช่ไหม
เคลียร์เลยใช่ไหมท่าน
เคลียร์เลย
ให้เด็กนั้นไปเกิดเลยหนอ ถ้าให้เด็กไปเกิดนั่นแหละพอ บวชนั่นหนอสี่สิบห้าวันนั่นไง
โอเคเปล่าสี่ห้าวัน อ่าได้ตามนั้นเลย
สองคนช่วยกันได้ใช่ไหมคะ กับแฟนด้วย
สองคนช่วยกันได้ไหมครับ แบ่งกัน
คนไหนเป็นผู้ร่วมงาน
เนี่ยครับ พี่พี่
ยินดีเปล่า อ่ายินดีสี่สิบห้าก็ไปแบ่งกันคนละครึ่ง
ก็ได้อยู่ท่านเอ๋ย ให้รู้เลยต้องซ้อนกันหนา ไม่ใช่หยุดไปนั่นครา
อาเป็นแค่อาเป็นว่าก็มาด้วยกันเลย
พร้อมกันค่ะ พร้อมกัน
ก็คนละยี่สิบหกวันก็จบ
วันละยี่สิบสามวัน
ห้ายี่สิบสามวัน
เด็กยี่สิบสามวันน่ะเออนั่นแหละ ใช่ไหม
ได้เลยท่านเอ๋ย พร้อมพลังกันเลยนั่นแหละนะ พ่อกับแม่จะได้ไม่ติดค้างคา จะได้จบหนาไม่มีเวรต่อกันเอ๋ย
รีบๆทำไปเถอะไม่ได้ดี ไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ ที่ทำทำนี่เขาไม่ได้รับใช่ไหมคือไป
อ่ะ
ที่เขาทำทำมานี่ไม่ได้รับใช่ไหมฮะ
ได้บ้างไหม
ทำอะไรเช่นอะไรเอ่ยออกมา
แม่มาอธิบาย
ไปไปที่ว่าไปนั่งสมาธิ
อ๋อ ไปนั่งสมาธิที่นู่นที่นี่ปฏิบัติ
ท่านเอ๋ยมันยากนั่นน่ะสิ เพราะทำทีไม่มีชื่อนามสกุล ก็ยากอยู่ไม่ได้เหมือนไม่ได้หรอกเนื้ออุ่น เหมือนจะได้อยู่อุ่นๆนิดนึงหนา
คือไม่มีการเจรจาตกลง ไม่มีการตอบรับ ไม่มีการเซ็นสัญญาว่าจะเลิกแล้วต่อกัน แล้วไม่ได้ระบุด้วยว่า
ชื่ออะไร
เอ้ยจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ยอมยกโทษกันหรือเปล่า แยกย้ายกันหรือเปล่า มันเหมือนกับเจ้าหนี้กับลูกหนี้ไม่ได้มาคุยกัน แล้วไปคิดกันเองว่า เอ้ย ฉันจ่ายไปแล้ว คุณน่าจะจบเอาไม่จบหรอก แล้วมันจะไปเกิดได้ยังไง มันไม่มีทางไปเกิดหรอก อันนี้ก็มาตกลงแล้วไงก็จบไง
แล้ว
นี่นี่นี่ดวงวิญญาณก็ต้องรับหลักการ ดวงวิญญาณก็ต้องเขาเรียกอะไรเหมือนกับเซ็นสัญญาขึ้นศาลแล้วไงถ้าเธอทำได้ถูกต้องเขาก็ไป เธอทำไม่ถูกเขาก็ไม่ไปอีก ใช่ป่ะ
แล้วที่ว่าตัวเตอนี่คันเป็นเม็ดนี่ก็จากใครจากเขา
ก็เขาก็เหยียบเธอนั่นแหละเธอไม่ได้คิดอะไรมาก ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย บอกไปก่อนหน้านี้เลยแล้วน่ะนะ เจ็บป่วยเงินทองติดขัดคา นั่นแหละนะถ้ามีเด็กอย่าคิดมากเกินไป
รีบๆเคลียร์ไปทุกอย่างจะได้ดีขึ้น
แล้วหลวงพ่อเวลาหนูกลางเวลาสวดมนต์เสร็จเนี่ยนั่งสมาธิอะทำไมน้ำตาจะไหลสักพักน้ำมูกก็จะไหล
เวลาสวดมนต์เสร็จคุณแม่นั่งสมาธิแล้วทำไมน้ำตาชอบไหลครับ
อ่าท่านเทวดาบอกไปเลย
ปิติไงเล่าท่านเอ๋ย เทวดาเลยมาร่วมนั่นแหละนะ ใครทำดีความดีนั่นแหละค่ะ ในใจหนาปิติออกมาให้เห็นเอ๋ย
บุญก็มีบาปก็มี วิญญาณดีก็มีวิญญาณไม่ดีก็มี เพราะนั้นเวลาทำดีก็ทำให้เราเนี่ยได้รับสัญญาณว่าเออยินดีกับเธอนะ ปิติก็เกิดขึ้น เจ็บปวดก็วิญญาณที่เขาทุกข์ทรมานก็ส่งสัญญาณตามนี้
แล้วกลางคืนที่เวลาสวดมนต์สวดมนต์จะมีเสียงเคาะปั้งปั้งข้างข้างฝากำแพงไม่ทราบ
มีเสียงเหรอ
บางทีมันนานๆก็เคาะปั้งบางทีเคาะถี่
อ่าเด็กเล่นหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่า
ท่านเอ๋ยบอกได้เลยนั่นแหละนะ เสียงเคาะเป็นเขามาขอบุญไงครับ
อ่า
พอเจ้าสวดบนหนาก็แผ่ไป ใครบ้างไม่อยากได้บุญเล่า ก็มาเฝ้าเอาขอบุญนั่นแหละนะ อย่าตกใจกลัวไปเลยค่ะ สุดท้ายหนาให้บุญเขาไปก็จบใช่ไหมเลย
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าดวงวิญญาณเขาต้องการบุญ ถ้าเธอรู้ว่ามันมีการส่งสัญญาณมา เธอก็อ่า คนที่ส่งสัญญาณ ก็ขอให้ได้บุญที่ฉันทำด้วยแล้วกันแค่นี้เข้าใจเปล่าเราก็ไม่รู้มันชื่ออะไร แต่ถ้ามันมาเคาะหน้าประตูเราก็บอกอ่า เดี๋ยวเราจะส่งให้คนเคาะนี่แหละเข้าใจยัง
อ่ามันเคาะไม่เคาะข้ามกำแพงแล้วไม่เคาะข้างประตูมันเคาะที่ฝาผนังเลย
มันก็เคาะไปเรื่อยแหละ
แล้วก็ตกใจบางทีก็แต่เฉย
ไม่ต้องตกใจแสดงว่าเขามาขออะไรสักอย่างหนึ่งที่เรามีจะให้เขา เธอไม่มีกินข้าว เธอก็ไปเคาะบ้านเศรษฐีเธอจะไปเคาะบ้านคนจนแล้วเธอจะไปเคาะแล้วมันจะได้กินหรือเปล่าเข้าใจยัง
ๆค่ะ
ตามนี้
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
อาจารย์ครับขอชื่อครับ
ขอคือ
ชื่อของเด็กทั้งสาม
ท่านเอ๋ยถามก่อนเลย เด็กนั้นเลยหญิงหรือชายกันเล่าหนอ
พอรู้ไหมตอนที่แท้งไป
ไม่ไม่ทราบค่ะเขายังเล็กมาก
ไม่รู้เพราะยังเด็กมาก ยังเด็กน้อย
เดือนกว่าสองเดือนเอง
ไม่กี่วันกี่เดือน ตกลงอามา <laughs> อามาเลยมาเลย เธอเป็น เธอเป็นพี่คน
เป็นหญิงค่ะ เป็นพี่คนโตค่ะ
หญิงโต
ค่ะ และมีน้องผู้ชายอีกสองค่ะหลวงตา
หนึ่งหญิงสองชาย
ค่ะ
แล้วยังไงดี
คะ
ยังไงดีกินอะไรเลย
ชื่ออะไรคะ
กินค่ะหลวงตา
กินอะไรลูก
กินอะไรก็ได้ที่แม่ก็อยากให้กินกินหมดแหละ
อ่าเธอก็ไปซื้อให้เด็กกินตามนี้ ชื่อคนโตว่าอะไร
ชื่อคนโตชื่อหนูนะคะ
จ้า
ค่ะ หนูชื่อ เนี่ยค่ะเขาเออตัวตัวหลวงหลวงตาหนูคิดก่อนนะ หนูลืม เมื่อกี้บอกแล้วให้หนูพูด อ๋อเฟื่องฟ้าค่ะ
เฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้า
ชื่อเฟื่องฟ้า
ผู้ชายของผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงครับ
ค่ะ แล้วผู้ชายอะก็ชื่อว่ากวินกับเทวินนะคะ
กวินกับเทวินครับ
หนูอะชื่อเฟื่องฟ้าหนูหนูชอบจังเลยอะเฟื่องฟ้า
ก็
กวิน
สีสดใสๆอะแต่ว่าเป็นแค่ไม่มีกลิ่นนะหลวงตาเนาะ
เทวิน
ไม่มีกิน
อืม
อ่ะ
ไม่ใช่มีไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
ไม่มี ไม่มีกลิ่น
ดอกเฟื่องฟ้าไม่มีกลิ่น
ไม่มีกิน
สีสวย
อ่า
ชื่อดี
สีสวยชื่อดี
สีสวย
กินสวยชื่อดี
เพียงแต่ว่าไม่มีกลิ่นหอมแค่นั้นเอง
อ่า
อืม แล้วก็จะไม่เหี่ยวด้วยเฟื่องฟ้าเนี่ย
เหรอเออเออ
ดอกก็จะอยู่สวยๆประดับ
อยู่นานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่กินข้าว
กินค่ะ
อ่าเอากินก็ว่าไป
ชื่อน้องชื่อกวินกับเทวินนะคะ ก็กินข้าวก็บอกแล้วไงแล้วแม่จะจ่ายมาให้
เสื้อผ้า
ค่ะแต่ว่าก็ชอบไก่ทอดนะคะ
นะ
ชอบไก่ทอดเหมือนกันไก่ทอดข้าวเหนียว
อ่าตกลงบอกรายการอาหาร
ค่ะ ไก่ทอดนะคะ
อ่า
ออกไก่ทอด
อืมไก่ทอดหมูทอดหมูย่างหมูปิ้งปลาเผาก็กินค่ะ
เออเหรอไหนบอกอะไรก็ได้ตกลงอะไรก็ได้
เกรงใจหลวงตาไง
อะไรก็ได้แต่แถมอันนี้หน่อย
ใช่
อ่า
ค่ะ
ตามนี้
อันนี้อาจจะเป็นเมนูพิเศษ
เอออ่าขนมกินหรือเปล่า
ขนมกินค่ะ
บอกไป
ค่ะ ขนมก็กินทั่วไปอะค่ะ ในตลาดนั้นน่ะมีเยอะแยะเลยขนมปังขนมจีน
อ่าขนมตลาดนัดตามนี้
ใช่ มีเยอะแยะเลยในเซเว่นก็มีหลวงตา
น้ำ น้ำ
น้ำเหรอคะ น้ำก็กินได้ น้ำส้ม น้ำแดง น้ำเป๊ปซี่เหมือนเด็กทั่วไปที่กินมันอร่อยอร่อยอะน้ำปั่นน้ำ
อ่าไปซื้อน้ำปั่นไป
น้ำชาเขียวอะค่ะ เนี่ย
ไปใส่บาตรพึ่งนี้
น้ำโกโก้ปั่นชาเขียวอะน้ำช็อกโกแลตปั่นอย่างเงี้ยค่ะ
สามองค์
อร่อยค่ะหลวงตา
เอาไปเรื่องกันสามน้ำแล้วกันแล้วก็ส่งไปถวายพระตามนี้
ใช่ ค่ะ น้ำส้มก็ได้นะคะ
เสื้อ
น้ำส้มมีหลายรสหลายแบบหลายยี่ห้อค่ะ กินได้ทุกยี่ห้อค่ะ
ไปใส่หลายวันหน่อยแล้วกันกว่าจะมาบวช
ใส่ใส่ทุกวันนะคะ
แล้วเอาไปจัดตามรายการนี้
ค่ะใส่ทุกวัน ค่ะ
แล้วบอกชื่อสามคนนี้นะ
ค่ะ
ใช่ให้แค่สามคนนะอย่าไปเรียกมาหมดนะเรียกหมดก็ไม่ได้กินอีกค่ะ
ไม่พอแบ่งอีก
ใช่ต้องมาแบ่งอีกก็ต้องให้แต่พวกหนูอะมาบวชก็ต้องให้แต่พวกหนูก่อน
อ่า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 สามคนนี้เป็นพูดง่ายเป็นประธานเป็นเจ้าภาพตามนี้
ใช่ค่ะจะใส่นามสกุลด้วยนะคะหลวงตา
อ้าวเสื้อผ้าเอาเปล่า
เอาค่ะ
บอกไปเร็ว
โอ้โห เอาชุดนักธุรกิจหน่อยอะค่ะ
เหลือใครอ่ะ
หนูอะค่ะ
เธอเป็นผู้หญิงอ่ะนักธุรกิจเหรอ
ใช่ค่ะ หนูจะชอบ หนูชอบ ชอบอะไรที่มันก้าวหน้าหน่อยอะค่ะ
เหรอเออ
มุ่งมั่นแบบว่าใส่ กระโปรงใส่ชุดสูทหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไปชุดสูทเด็กห้าขวบตามนั้นอืมดูเป็นสาวสาวนักธุรกิจอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะใส่รองเท้าคัชชูนะคะ
อืม เหรออืม
เราจะได้แบบว่ามีการพัฒนาร่างกาย
ลูกเธอมีใครเป็นนักธุรกิจหรือเปล่า
ไม่มีลูกค่ะ
ไม่มีหรอก
ไม่มี
อืมเขาไม่คิดกัน
ไม่ เหรอ
อืมมีหนูนี่แหละคิดอยู่คนเดียว
เหรออ่าไม่เป็นไร ไปลุยเองแล้วกันตามนี้
ใช่ ใจมันรักกันนะหลวงตานะ
เหรอ
คนเรามันไม่เหมือนกัน เกิดพ่อแม่เดียวกันคิดไม่เหมือนกัน
ดีแล้วดีแล้ว
ใช่ไหมอาชีพก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราไม่อยากไปตามเขาหรอก
ดี
เขาไม่ค่อยมีพัฒนาเขาก็อยู่กันเฉยๆ แต่หนูชอบ ชอบอะไรที่มันก้าวหน้าหน่อย
ดีมาก
ได้เจอผู้คนมากมาย มันเหมือนได้มีประสบการณ์ ได้แลกเปลี่ยนได้แลกความคิด ได้พูดได้คุย ได้เดินได้กินด้วย มันมีอะไรที่มันมีการพัฒนา ชอบไปอย่างนั้น
อ่า ทีนี้ก็เสื้อผ้าแล้วปล่อยสัตว์อะไร
ปล่อยค่ะหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยกบหกตัวก็พอค่ะ
กบหกตัวทั้งหมด ตามนี้สังฆทานหนึ่งชุด จบ
เมื่อไหร่คะ
เมื่อไหร่เหรอ
จะบวชได้เมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูวันที่ทีกันดูว่าสิ้นเดือนนี้ตรุษจีนเดือนหน้าใช่ไหมมกราป่ะ
ตรุษจีนครับเอาหลังตรุษ
ภายในเมื่อไหร่
หลังตรุษจีนไหมเอาพร้อมเอาจริงๆเอาพร้อมจริงๆครับ ให้สัจจะเขาไว้
กุมภาได้เปล่า
กุมภา
แต่ว่ากับวินกับเจวินยังไม่ได้ชุดเลยนะหลวงตา
อ๋อป๋าเอาได้
โอ้ยังไม่ได้ชุดเลยยังชุดก่อน
กุมภาใช่ไหมป๋า
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ดินเนี่ยมันมาวัดเดือนไหน
ไม่ไม่ถ้า
หลังหลังตรุษจีนหรือเปล่าหรือไงพูดไปเลย
หลังตรุษจีนไหมครับ
รับตรุษจีนค่ะ
หลังตรุษจีนครับผม
เอาหลังตรุษจีนแล้วกัน
หลวงตากับวินกับเทวินยังไม่ได้ชุดเลยนะ
อ่ะก็วินเทจ
เอาบอกให้มันชุดหน่อยเด้เอาอะไร
ก็ชุดทั่วไปเนี่ยใส่ทั่วไปเลยค่ะแต่ให้มันเรียนหน่อย
อ่าเด็กห้าขวบสองชุดอ่าตามนี้
แต่รองเท้าผ้าใบนะหลวงตานะ
เออส่งผ้าใบสองชุดของคู่เด็กอ่ะผู้ชายสองคนห้าขวบไปจัดตามนี้ อืม
เสื้อผ้านี่ทำก่อนใช่ไหมคะ
เสื้อผ้านี่ทำมาถวายก่อนได้ใช่ไหมครับ
ได้แล้วแต่
ครับ
อะไรเข้าของให้เขาไปก่อน แล้วส่วนวันบวชแล้วก็มาบวชเลยแค่นี้
อาหารทำก่อน
สัตว์สัตว์ได้ยังวะ
เออสัตว์ได้แล้วครับกบ
ไปแล้วค่ะ
อ่าก็รีบไปปล่อยสัตว์ไปเลยก่อนให้มันจบจบไป
หกตัว เอาไปปล่อยก่อนเลยเนี่ย
ตามนี้
แล้วก็ทำถวายสังฆทานแล้วก็
สังฆทานหนึ่งชุดจบ แล้วก็หลังตรุษจีนเจอกัน
หลวงพ่อกางเกงเด็กเนี่ยเรา
เฟื่องฟ้าหัวหน้าทีม
หลวงพ่อแล้วกางเกงเด็กเราเราเราทำเสร็จเราให้เด็กไปไปใช้ได้ไหม
ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าที่นี่เขาก็จะเอาโกยไปโกยไปถวายวัดไอ้ถวายพวกนั้นอยู่แล้ว
อ๋อมาที่นี่หลวงพี่ไปนั่นที่
อ๋อมาทำที่นี่ใช่ไหมอ๋อ
มาถวายสังฆทานที่นี่
นึกนึกว่าให้ไป
สบายที่
เขาก็จะเขาก็จะขนไปใส่รถแล้วก็ไปให้วัด
ทำเอง
บริจาค
และให้พวกเด็ก
ผมเข้าใจว่าให้ไปทำเองที่รายการ
ที่นี่มันไม่มีเด็กใส่หรอก
อ๋อใช่
ครับ
เขาก็รวมทีนึงแล้วก็
ก็เอาให้เด็กกำพร้า
แล้วก็ไปถวายไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกไปให้วัดที่
ครับครับ
เด็กกำพร้า
เขาเลี้ยงเด็กอ่ะ
ได้ได้
อ๋อเด็ก
ไม่ทำอะไรกัน
ครับได้
กำพร้า
อืม
โอเคนะแม่ อ่าขอบคุณครับ
ตามนี้ไปได้เลยเฟื่องฟ้า
จ้าหลวงตาเห็นไหมหลวงตายังชอบเลยนะ
โชคดี เออ
เรื่องฟ้า
สาธุดีมาก
หลวงตาหลวงตานะ
โชคดี
คุณพรทิพย์ครับ
ที่บ้านเวลาเราไปขายยาตามโรงพยาบาล
เชิญครับ บอกชื่อนามสกุลอายุดัง ๆ ให้กับเทวดา
อ้าวเลยว่ามา